โอเค ฮัลโหล
เสียงวินเบาจังเดี๋ยว
ฮะ ถึงเบาอ่ะ
เบาเสียงวินไว้
อ้าวเป็นไรอ่ะ
โอ้โหไม่ใช่
โอ้ย ออกเลย ออกดิด ออกดิดแล้ว เสียใจ
ไหนป๊ากระซิบสิ
เสียงคนติดยา บอกให้เลิก บอกให้เลิกก็ไม่เลิก
พูดเปิดสิ
คลิปมึง
เปิด
<laughs>
<laughs>
สวัสดีทุกคน
สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่ ColorzChannel อ้าวแล้วให้มึงให้กูพูดเปิดทำไมอ่ะ
และนักเดินทางที่ผ่านทางมา เอา
ถ้ามึงจะพูดอ่ะ
พูดซ้อนกันอีกอ่ะพูดพูดพูดมึงพูด
กูพูดนะ อ่ะ โอเค สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ ColorzChannel ครั้งนี้เป็นการเปิดกาชาโดยที่เราไม่มีไลฟ์นะครับ เปลี่ยนอารมณ์บ้าง ปกติไลฟ์มาตลอดเลยครั้งนี้เลยไม่ไลฟ์บ้างนะฮะ ไม่ใช่ไร เราจะตัดเลยนะครับ หวังว่าจะอัพทัน ถ้าคลิปนี้ไม่ได้อัพในวันที่โชว์เข้ามา หรือกาชาตู้ใหม่เข้ามา แปลว่ากูตัดไม่ทัน <laughs> เท่านั้นแหละ พร้อมแล้วก็ไป
กลับมาที่น้องกิกิ
เออ
ตีลุงก่อนเลยเอาเลิกเอาชัย ป๊าป๊าอยู่กับเราไหม <laughs> ก็อยู่ในสายไหม
โย
หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเสียงป๊าเป็นอย่างนั้น
เก๊ก
ไม่เพราะว่าตอนนี้ป๊าแอบเล่นเกม
กูกูเพิ่งตื่นด้วยแล้วกูคัดจมูก
โควิดเหรอ
แม่แพ้ขนแมว
ไหน
โควิดมึงยอมรับตรงๆก็ได้ไม่รังเกียจหรอก
อืมเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
ไหน
<laughs>
มีใครแนะนำสถานที่เปิดไหม
เปิดที่เต่าไง
เปิดที่เต่าเลยเหรอ
เข้าไปยืนหน้ามันแล้วเปิดเลย
มันนอนอยู่
มันจะมีฉากที่น้องนั่งยิ้มอยู่อะ
โอ้โห ใช่เหรอ
มันนอนอยู่
อยากบินนี้เอ้ย ไปแบบคนปกติไม่ได้ อยากโชว์ปีก เขามีกันหมดแล้ว
เราต้องเอาน้องกันยูไป
อะไรอะไปเรียกจานเหรอ วิเอาเลิกเอาชัยมันต้องเอาตัวละครออกจากสล็อตตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ไม่เดี๋ยวน้องไว้ตัวเดียวไงแต่ให้น้องเดินทางไป
ค่ายดิระหว่างทาง
ให้มันฆ่าเราอะสิ
ทำไมวะ
น้องบอบบางจะไปฆ่าใครได้
น้องต้องไปยืนหน้าเต่านะ ไหวเหรอ
มันไม่รู้แค่ยืนเฉยๆอะ
ไม่รู้ก็เฮียแล้ว
รู้ก็หนีดิ
เออง่ายดิ
เต่าใบแล้วว่าต้องเป็นตัวละครม่วงๆกิ๊กๆไง
ได้เหรอ
เออ
พักนึงได้เครื่องฉีก
ม่วงมาแน่ๆ ยิงธนูอัดบางทีดิเอาเลิกเอาใช้
<laughs>
<laughs> นั่นนั่นแหละยิงธนูปุ๊บกดเปิดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะกดเปิดเลยเหรอเปิดในเนี้ยเหรองั้นก็เราต้องทำการนี่ก่อนพี่ไป research มาแล้วแรกให้เป็นอันนี้
สูงสุดไปเลย
เดี๋ยวเท่าไหร่วะการันตีหนึ่งอะ
อ่า สามหมื่นกดไปเลย สูงสุดไปเลย
เดี๋ยวการันตีหนึ่งสามหมื่นเลยเหรอ
สี่พันสี่ร้อย
หมื่นสี่พันสี่เหรอ
เออ
ใช่
เรากำหนดไปเลยว่ากูให้แค่หมื่นเดียวได้ไหม
กูลองมาละ
มึงต้องออก
ไม่ได้
เลขอาจจะไม่สวยอะ
มึงมีอยู่ มึงมีเพชรเก่าอยู่หมื่นหนึ่งไง
มีมึงมีพันเจ็ดนะ
รวม เออ มีอยู่พันเจ็ด
มันไม่เล็กสวยอย่างที่มึงกดออกมานะ
ของที่เรามีอยู่แล้วก็คือมีอยู่แล้วไงแลกแล้วเราก็จะแลกลูกนี้ไปเลยเพราะว่าดูจากคนอื่นแล้วนะมึงกดแบบตึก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 อ่ะมัน
<laughs> นี่ไงมันได้เก้าสิบแปดเม็ดไปเลย
มันขัด มันขัดดวง
เอาเอากี่รอบดีเอาเอาเอากี่ดาวดี
กี่ดาวดี
คือพูดถึงเรื่องปลดถ้าอยากจะให้ขยายความสำหรับคนที่สงสัยนะครับสำหรับคนที่ดูอยู่ผมจะขยายความให้ก็มาถามหน้าไลฟ์เอาแล้วกันแต่ถ้าเอาสั้นๆเลยนะโชว์ปลดเอาเท่ปลดหนึ่งปลดเอาประโยชน์การใช้สอยจริงๆจังปลดหกแต่ถ้าปลดแค่สองแค่สามสี่ห้าไม่ต้องปลดครับเปลืองปลดหกยัง
นั่น
จบ
มีข้อเสียเลยแต่เขาเก่งอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องปลดก็ได้วินยืนยันเลยว่ามันเก่งอยู่แล้ว
กดออเดอร์ไปก่อนสักหนึ่งทีรอน้องรวมพลังก่อนมันไม่มาตั้งแต่ทีแรกหรอกมาตั้งแต่ทีแรกก็แบบบ้าแล้ว
มาทีแรกก็ก็ไม่ต้องกดต่อแฮปปิดคลิป
รวมพลัง
ไปคลิปเลยกดแต่แม่
รู้อยู่แล้ว กดเฉยๆเสียว
เฮ้ยเข้าใกล้เปล่ายิงเต่าหัวดิหัวนั่นไม่ใช่หัวเออหัว เฮ้ยมันหย่อนนะธนูหย่อนเด้งขึ้นนิดนึงอีกนิดนึงเออนั่นแหละให้ช็อตไปเลย แปะเอเป็นไง เต่าลุกเลย
สองร้อยแปดสิบ
อาจารย์ขามาช่วยหน่อยแหมม่วงเลยไหม
<laughs>
ใครมาช่วยมาดูดิ
อาจารย์อาจารย์ใครเลย
ทั้งนั้น
โอ้โห
ได้เล่นละ
มาทำไมอ่ะ โอ้โหโคตรเกลือแล้วเต่าก็จะแดกกูหัวกูเนี่ย เอ้ามันกลับไปนอนเหรออ๋อไม่ใช่
แหวก
ท้าทายท้าทายมึง
ついていきます。
เฮ้ยถ่ายรูปสักหนึ่งทีนี่เนี่ยเอาไงดี
อีกที เปิดไปเลย
ついていきます。
ซุยเจคิมา
関係者。
เฮ้ยอย่าพึ่งยิงเฮ้ย
ถ้าไม่หลบตายนะ
จริงเหรอ
อืม
ついていきます。
มันไม่ได้พ่นมาไม่ใช่เหรอ
มึงเห็นไหมนะระเบิดอะเมื่อกี้
กดตอนสู้ก็ได้วะ สมองสมาธิไปไปอยู่ไหนหมด
เปิดเมื่อไหร่ก็เปิดได้
มันมาอีกแล้วไม่เอาเอาเป่ยมาดีกว่าถ้างั้นนะอีสี่ดาวตู้นี้นะไม่อยากได้สักตัว
บอกแล้วปลดหก
ขยะทั้งนั้น
เปิดก็ขยาวทำไมมีพี่เงินเขาเคยอยู่กับพี่เงินนะเว้ยอยู่กับพี่เงินตั้งนาน
ยังไม่เล่น
ถ้ามาก็เล่น มันไม่มาไง
มึงเปิดจนมันได้มันไม่มา
ไปดีกว่า ลาก่อนนี้เต่าเวนยืนแถวนี้เห็นเมือง เมืองสวยงามหรือเราต้องสูดปลาวะ
ยึกยักเหรอยึกยัก
สีไม่สวย
โอ้โห ความเชื่อนะไม่ใช้ได้ที่ไหนพี่เงินเห็นไหมล่ะ
ดูสภาพใช้ได้เหรอ
หน้าสูตรเหวออะใช้ได้ทุกคนพิสูจน์มาแล้ว
หน้าเหวอเหรอ
เออพี่เงินต้องหาตัวเหวอมาแล้วตัวไหนเหวอได้บ้างกันยูวินเหวอไปแล้วซูโคสฟ้าเหวอไปแล้วอ่ะมีตัวไหนอีก เบนเน็ตเหวอได้ไหมโบเห็นนะโบ
มีแต่หินปลาหัวอะเบนเน็ตอะ
仕事がまだ終わってません。
ลืมไปเลยจะเอาตัวออกอะ
休ん。
อ่านี่ไงเมื่อกี้สล็อตเต็มไงเขาก็เลยไม่มาเฮ้ยนี่ไงโชตะคอนทีม ทีมบอยแบนด์
อ๋อให้มาเติม
ต้องเรียกเพื่อนแล้วไอ้เหี้ย
มาเติมทีม
เออต้องเติมทีมแล้วเรียกเพื่อนอาเบโดใบก่อนเลยให้หมอดูจัดก่อนเลย
หมอดู
เอาเอาเป็นรูปอะไรดี
วาดรูปยักษ์ขึ้นมาค่อยว่ากัน
ว่ารูปเต่าได้ไหมอะ
ไม่วาดรูปยักษ์ไม่เปิด
โดว่ารูปเต่าดิ
เอาเป็นคลิปเลยไอ้สัสมันคงไม่วาดอะลูกยักษ์อะ
ฮะ เฮ้ยมาแล้วพี่เงินหันดูดิหันดูหันดูเหี้ยนะ
อะไรอะดอกไม้
ดอกไม้
ไปตามลายแทง
มาวาดดอกของมอนสแตนไม่ใช่เหรอลายแทงบ้านมึงอยู่รี่อยู่นะไปมอนสแตนสิ
<laughs> ไม่ไป นี่ไง
มันวาดต้นนี้เหรอวะ
<laughs>
ไอ้เย้ย
คือมึงแก้มันเป็นต้นนี้แหละไอ้เหี้ย
จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ไม่รู้เหรอ
ไม่ใช่จินตนาการนะเฮียความมั่ว สำคัญกว่าความรู้แล้วตอนนี้
เราต้องแบบมีความเชื่อให้สุดเชื่อในตัวเองเนี่ยรู้หรือเปล่าแบบเปิดมานะกูยังไม่เคยหลุดเรทเลยนะโชว์ก็ต้องไม่หลุดบอกเลย
มึงสิ มึงอย่าพูดไม่เคยดูเลนมึงพูดออกมากับเนี่ย
เอออย่าพูดอะไรกันอยู่ยืนอยู่เหรอ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะเข็ดเหรอ
โหฟ้า
กันยูร่างเด็กเหรอไม่คุยอ่ะเดี๋ยวดวงหลุดยืนตรงนี้เลยตรงที่จานยืนเนี่ย
ผิดป่ะ
ฮะ
ผิดป่ะ
ผิดอะไรอ่ะไม่ใช่ตรงนี้เหรอ
ก็ยังไม่ได้บอกไม่ใช่เลยก็แค่ถามเฉยผิดป่ะ
ตรงนั้นแหละ
นี่ไงนี่ไง อื
ฟริง
ม
<laughs> ต้นไม้แห่งการเติบโต ทองทองไปโอ้โห
เปลี่ยนตัวไม่มีประโยชน์แล้ว
ทองก็เฮีย เปิดมาแล้วว่ะ
มา
กด
มาแล้ววะ
ถ้าเปิดหกกูจะเล่น
ไงมึงดูรูปตู้มึงเห็นตู้ไหม
น่าหรือตุ๊กกี้กี่ กดหนึ่งด้วยในน้อยคงดับกดหนึ่งด้วย
แยบแยบแยบ
ในน้อยพี่เงินก็เคยใช้เปิดแล้วนี่ก็ไม่ได้ปะ
ทำไมอ่ะไม่เป็นเพื่อนที่ดีเหรอนายน้อย
รู้จักกันหรือเปล่า
<laughs>
รู้จักกันหรือเปล่าก่อน
เอารู้จักอ๋อมโน
พี่เงินต้องเอาตัวพี่ชายมาหรือเปล่าเป็นคู่เป็นคู่จิ้น
อีกสักทีหนึ่ง
เป็นคู่จิ้นกับโชว์ไม่ใช่เหรอเออโชว์อุ้มเลยนะเว้ยโชว์อุ้ม
<laughs>
จำไม่ได้เหรอจากโชว์อุ้มอ่ะ
โตละคนเดียวก็อยู่แล้วเนี่ย
เอาอีกเหรอ
ฮะฮะ
ไหนรู้จักอยู่โซล่าเดียวเราอ่ะ
นั่นอะไรอ่ะ <laughs> ใครอ่ะไม่รู้จัก
เอาจริงดิไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้จักไม่ไม่รู้จักก็เฮีย
ไม่รู้จักก็เฮียแล้ว เสียงตอแหลสัตว์
<laughs>
เสียงมาเสียงปลอมโคตรๆทำไมเขาถึงดังวะ
ถึงก็ต้องถามย้ำ เขามาเล่นหนังในไทยไง
เขา เขาไม่เขาดังมาตั้งนานแล้วเหอะ
อ๋อเขาเลยดังเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ทำไมเขาถึงดังมากสำหรับคนไทยครับทุกคนต้องพูดถึงแล้วคนอื่นไม่ดังเหรอ
คือเขามาดังตอนที่เขามาเล่นละครไทยหนังไทยในโรง
เขาดังเรื่องนั้นไง
ที่เล่น
เรื่องที่มานั่งกินเหล้าฟูมูลกับเต๋อปะ
เรื่องเฮียปะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเราหลุดโฟกัสล่ะ
<laughs>
<laughs> เนี่ยฉันเฝ้ารอแกทุกวันเลยที่ตรงเนี้ยใต้ต้นไม้
ตรงนี้ไม่อยู่ใต้ต้นไม้เลยเฮียอยู่เยื้องกับต้นไม้เฮียมั่ว
<laughs>
<laughs> ฉันเฝ้ารอแกให้ตรงนี้อยู่เยื้องต้นไม้ทุกวันเลย
โซละเด็กดวงดาวมาดิอีกรอบ
ลุงดาว
ดวงดาว
เสกลุงเลยเหรอ
ลุง <laughs> ลุงอะไรอ่ะ
โซล่าเสกลุงมาสิ
คือแบบกูไม่รู้ประวัติอะไรของโชเลยอ่ะกูแค่แบบชอบแค่หน้าเขา
พามานาให้โชว์เคยติดอยู่ในเกม
เออพอเหอะไม่ต้องพร่ำพรรณนากดแม่ง
อ๋อเหรอ
<laughs> เดี๋ยวนะรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
สี่สี่แล้ว
สี่สี่
สติงเลดก็มา
<laughs> ไม่ชอบพวกมึง
เฮ้ย
เฮ้ยอย่างน้อยก็ สองวะ
เฮ้ยมา สอง
ที่เงินปลดสี่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ได้สองก็ปลดหกแล้วปะเนี่ย
เออลองดูดิลองดูดิลองดูลองดูได้แล้วละ
อ่ะ
ไอ้สีไอ้เหี้ยเนี่ย
<laughs>
<laughs> อ่ะ
อ้าว <laughs> อ้าว
งงเหี้ยเงินมันกดเยอะหรือวะเหี้ยมันเลยมีเปิดสี่ อ๋อไม่เฮ้ยสามตัวเองเดี๋ยวหกแล้ว นิดนึง
บาบาร่าดีกว่าใช่ไหม
อะไรอ่ะ
มีบาบาร่าไม่ใช่เหรออ๋อไม่มีเดน่าดีกว่า
ฮะ
<laughs> ผิดตู้อี
<laughs>
กลัวมันงงอยู่
บอกเลยว่าตู้นี้มีแต่ขยะมึงดู
ขยะอะไรเดน่าดีนะเว้ยเป่ยก็ดีสิงเยี่ยงก็ดี
เปิด มึงมองเปิดเป็นขยะเหรอวะ
เออ
ใช่สิเห็นข้างมันแค่นี้เหรอเปิดเขาเป็น
ทำตัวเหมือนป๊า
เขาเป็นยุคบุกเบิกมึงเลยนะเปิดอะ
เออเขาเคยแบกพี่เงินเขาเคยให้พี่เงินระบายอารมณ์นะเว้ย
ที่บุกเบิก เออทำไมทอดทิ้งเขาเงี้ย
อ่ะกูขอโทษมึงมาหกเลยมา เดี๋ยวกูเล่นเอง
<laughs>
เดี๋ยวกูปั้นเลเซอร์เสร็จแล้วกูเล่นเลยไม่ปั้นดิเลเซอร์แค่อัพ อัพสุดแล้วกูเปลี่ยนเลย
ต่อโชว์ปั้นเปิดเลย
วันนี้
<laughs> ช่างหัวเลเซอร์
วันนี้กูไปกดฮงไก่มาเว้ยกูว่าสูตรเนี้ยได้ผลเว้ย สิบหนึ่งสิบหนึ่งอะ
สุด
มึงเห็นกันยูกูไหมฮะสิบหนึ่งเฮีย <laughs> นั่งดราม่าสิบหนึ่งสิบหนึ่งเฮียแปดสิบแปดสิบไอ้สัส
ไม่เราต้องแบบเชื่อมั่นแล้วกดไปเลย
กูเชื่อสุดๆเลยตอนนั้นอะ
มาแล้วเนี่ยไม่ต้องแบบลีลา <laughs> มาก็เฮียแล้ว
มาไง
ขัดสิบมา
โอ้
ไอ้เหี้ย
โห ไอ้เฮียทำร้ายจิตใจมากมึงพนันกับกูเปล่า
กี่บาทเอง
พันหนึ่งอะ
พนันกับมึงพันหนึ่งถ้ากันรอบนี้ไม่มาคือมึงต้องโอนตังค์ให้กูพันหนึ่ง
เออ
เฮ้ยเฮียไม่คุ้ม นั่งกับกูเหอะอย่างนั้น
โอเค
ไม่คุ้มไม่มาหรอก
<laughs>
เย้ยพันหนึ่งเลยด้วยปาได้พันหนึ่งฟรีๆนะไม่คุ้ม
เนี่ยแบบ โอนโอนเงินให้ปาแล้วปาเติมเลยพันหนึ่ง
ปาไม่เติมหรอกนี่ยังรู้อยู่
อีอะไรบัตรเก็บไว้เก็บตังค์ทำไม
อ้าวเก็บไว้กูไม่ให้
What the fuck is this มีอย่างงี้ด้วยเหรอวะการพนันมึงให้ตังค์กูมาแต่มึงบังคับให้กูต้องเอาตังค์ไปเติมเนี่ยเหรอ
เออ <laughs> ถือว่าถ้ามันถ้ามันไม่มาแสดงว่าพี่โชว์เขาแบบเขาสมทบทุนมึงไงให้ได้เขา
กูเติมเปิดอยู่นะแต่กู
กลับไปที่ที่จุดเริ่มต้น
เป็นตัวเราหลุดเลทเลย กลับมาทำไมตอนนั้นยังไม่รู้จักกันเลย
ปิดปุ๊บกดโชว์อ้าวเฮีย
กดผิด
กดผิด <laughs> ไอ้สัตว์
กด ผิด
ปิดปุ๊บกดโชะ
<laughs>
กดโชะเลย
มึงเปิดไปแค่นี้
ทำไมอ่ะทำไมบูลลี่สิงเยี่ยนอ่ะ
มึงดูไอวินก่อนที่เปิดได้มามึงคิดว่ามันต้องโมโหมากกว่ามึงกี่ครั้งกี่เท่า
แม่งเฮ้ย
มาแล้ว
มาก็เฮีย กูรู้ว่าศิษย์อาจารย์อะแม่งเอากูสุดเหมือนกันแหละ
นี่ได้ตัว
พี่เงินถ้าพี่เงินกลัวแบบคลิปนี้มีคอนเทนต์นะพี่เงินไม่ต้องคิดอะไรมากเลยพี่เงินเปิดให้หลุดเรทได้
เปียกๆเลย <laughs>
<laughs> คอนเทนต์มา
ทำไมวินพูดแบบนี้อะ <laughs> ทำไมพูดแช่งอะ
คือถ้าพี่พูดได้
ไม่วินให้พี่เงินเลือกไงพี่เงินสามารถเลือกเปิดได้ว่าจะเอาหรือไม่เอาไง
พูดชื่อมันออกมาทำไมเนี่ย
ปาพูดปาพูดก่อนไปแล้วป่ะ ปาก็พูดไปแล้ววินก็เลยพูดได้
ไม่หลุดหรอกเนี่ย
ทำไมถึงมีชื่อออกมาในคลิปกูเนี่ย
กูไปแตะไหล่มึงบอกไม่มีหรอกเงินเชื่อกูไม่มีหรอก
ไม่นะ
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
เขาเสือกทองพอดีด้วย พูดชื่อปุ๊บทองปั๊บ ไม่เราไม่เคยหลุดเลทไม่ใช่หรอ
เออไม่โดดเรียนหรอกเชื่อกูดิ เชื่อกูดิไม่โดดเรียนหรอก
ทาดิ คำว่าศรัทธาเล่นกูกับป๊าไปกี่แล้ว
กูไม่ศรัทธาในเกมเกมนี้เลย แต่กูว่าพี่โชว์คงไม่ใจร้ายกับกู
นี่
มาแน่
กันยูไม่ใจร้ายเลยไม่ใช่หรอ
เออกันยูยังไม่ใจร้ายเลย
โมน่าใจร้ายไหม
โมน่าเหรอโมน่าเขามาง่ายๆอ่ะ
เออชายเขาไม่ใจร้ายพาจีนจับมือเลย
ใช่จูงมือกันมาเลยเข้าประตูวิวาห์มาเลย
เออ เนี่ยผู้ชายแต่ละคนใจดีทั้งนั้นเลยเกมเนี้ย
ใช่
โบกเห็นนะโบกเห็น
<laughs>
ใจดีกัน
กูตกใจเลยยี่ดุ้ง
ทำไมวะ
<laughs> มายังอ่ะ
กูหายใจจะไม่ออกแล้วไม่
โอ้โห ไอ้เหี้ยดาบมา
ไม่มาเลย ดาบมา
สามารถ
กดไปดิโอ้โห
เฮีย เฮียเอ้ยไกลเหลือเกิน
ทำไมมันไกลจังอ่ะ ตัวร้อนแล้วเนี่ยไม่นะร้อนแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอคัดกันนะ
มโน
มึงตัวร้อนใช่ไหมมึงตัวร้อนใช่ไหมตอนกูเปิดกันอยู่ยิ่งกว่าตัวร้อนอีกมึงตัวชาตัวร้อนหายใจไม่ทัน กูจะตายอยู่แล้วตอนนี้
กำมือเลยกำหมัดอุ้ย
มาตัวสุดท้ายพอดี
จริงเหรอเอาจริงเหรอเนี่ย
เออ จริงมาโชว์มาเชื่อกูเชื่อกูดิ touch
กูไม่เชื่อมึงเลยมึงอวยพรกูเนี่ย ทำไมมึงไม่อยู่เงียบๆวะ มันแบบ
ดีเงิน
คำอวยพรของมึงมีมีบางอย่างแฝงอยู่ข้างในใจอะ
พี่เงินอารมณ์แบบ พี่เงินอยากจะบอกป๊าว่าพุบปากไป
หุบปากไป
เจ็ดแม่
นี่ก้าวยัง
เก้าแล้ว
อ่ะก้าวแล้วก้าวหน้าไป มาดิโอ้โหเนี่ยเป็นไงกูบอกแล้วกูไม่เคยหลุดเลทเว้ย
แล้วมันไม่กล้ากดดีกว่าถ้าไม่เคยเลทอะกลัวอยู่นะ เย้ย
นี่เท่าไหร่เท่าไหร่หกสิบป่ะไม่ไม่หกสิบหกสิบก็เฮียแล้ว
เจ็ดสิบประมาณเจ็ดสิบกว่า
อ้าวไหนบอกเก้าไง แปด
แปดละ
รอแล้วเงินสักเซสป่ะ มึงตอนแรกมึงมีอยู่ร้อยสี่อ่ะ
โอ้ยี่สิบเก้าเปิดนี่ไปขำขำ
เออ
ขำขำๆไป
เก่งด้วยไม่ใช่เย้ยได้แล้วตอนไม่ได้ดิกลัวชิบหาย
เนี่ยวันเนี้ยกูก็เปิดได้หอกไอ้นั่นมาอาสึกะง่ายๆอ้าวบาบาร่าสวัสดีจ้า
ได้แล้วเก่งเลย ทำไมบาบาร่าโผล่ตู้นี้ตลอด ทุกคนเปิดตู้นี้ต้องได้บาบาร่าทำไม
แบบตบมือแปะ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  บาบาร่ามา รักหนูนะ
มึงเข้าไปนอนที่อื่นสิไอ้เหี้ย
เออนี่โตกูชัดๆปั่น
เปิดอีกเปิดอีกสิบเปิดอีกสิบไปเลย
มาก็มาแบบสีทองอันเดียวเด่นๆนี่กดทำไม
ได้สวย
เนี่ย
เดี๋ยวออกทำไม
ไม่เป็นไรหอกไปเรื่องท้ายให้เสี่ยวหลิงไปก็ได้อะไรเงี้ย แหมเมื่อกี้ใส่ไข่ได้บ้างวะ
พี่เงินลืมเอาโชว์มากดป่ะ
เออว่ะเฮีย
เขียนไม่ทันแล้วกูไปเถอะพี่เหลืออันเดียว
เฮียเหลือเม็ดเดียว
เป็นตัวกันเป็นตัว
เอ้ย เอ้ยโยโยตุ้ม
เฮ้ย ไหน อังโดดลงน้ำตรงนี้เลย
อุ้ยปั่นตกใจที่อะไร
มาแล้วมาแล้วพี่เงิน กระตุกหน้ากระตุกหน้า
กำมือกำหมัดไว้
เตรียมเตรียมนะเตรียมเตรียมกดเอ้ยกระตุยดึงหน้าอีดอก
อื
ดึงหน้า อีเหี้ยเอ้ยดีนะไม่ได้
เหี้ย
อ่ะอ่ะกูแถมให้
เพราะอะไรเพราะดึงหน้า
พอดึงหน้า
อีกแอคนะรอดูอีกแอค เอาไปโมเสียบเอวเลย
ฮะอะไรอ่ะ
กินสลัมพอสลัม
เห็นแสง แสงมา
ไอ้มึงมึงมึงเปิดอะไรมึงเปิดอะไรโอ้ดีนะดีเอ้าไม่ละกดด้วย
เอาไอ้เหี้ย เฮ้ยเหี้ยกดผิดตู้ ตบมือสิครับรออะไร อีสัตว์
กูก็บอกอยู่มึงกดอะไร
แสงไปเลยอ่ะ
แสงสีเขียวเนี่ย
ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย แม่งเอ้ย
เขียวเมื่อไหร่ โชว์บอกจบแล้ว
ข้าขอโทษโชว์ เดี๋ยวข้ากดให้นะ แลกก่อน
เขียวเลยเฮีย
ไหนขอแบบหล่อๆอีกทีนึงเดี๋ยวพี่กดให้
เอากระตุกหน้าหรือเอาแสงเขียวดิ
เอ้ยแสงบังอ่ะแสงบังหน้า อะไรอ่ะอย่าบอกนะว่าฝนตก นานี่
เฮ้ยเฮ้ยดูเศร้าดูเศร้าดีดูหม่นหมองดิ
อ๋อขวามือครอบเงินครอบงำเข้าแล้ว โอ้
พี่ก็ต้องกดแล้ว
โอ้โอ้ไฟช็อต
ดวงมันมาแล้ว
ไม่ไฟช็อตเฮีย
ดวงมันมาแล้ว
เฮียไฟช็อตเฮีย กลางหัวเลยเมื่อกี้
กระเด้งเลย เฮียถึงกระเด้ง
แม่งโอ้โหปวดเลย ขัดด้วยเฮีย
เฮียเด้งเลย
หมดหล่อเลยสัตว์ ทำไมอ่ะ จะเลย
แม่งฮากว่านี้อีกแค่แม่งใส่หน้ากากแล้วเด้ง
โอ้โหสองอันเลย
เฮียถึงกระเด้งเลยมาเลยเป็นไงล่ะ
ม่วงสองเลยเขาอยากให้แหละ
ซูมยังอะซูมหน้าซูมหน้า
ต้องสูมหน้าด้วย
เออ มาแล้วซูมหน้าเลยซูมหน้า มือมือขวา
กูกูเสียวฟ้าผ่ามากเลย
ยีฟันด้วย
เอ้ยสัตว์ กูเสียวฟ้าผ่ามาก โอ้โห ไม่มาแล้วแหละ
เอาจริงนะพี่เงินมาขนาดนี้มึงเปิดอีกหน่อยเหอะจะครบแล้ว
ตั้งแม่ง ฮะ ไม่
เปิดมา
จะเลทแล้ว
เอาอ่ะเดี๋ยวมันได้ดาบมาทำไงอ่ะ
เฮียจะเลทแล้ว
เปิด
อ้าวฟิตก็มา
ฟ้าผ่ามาสาวมากับไฟฟ้า
ไอ้เหี้ยปลดห้าเลยมั้งขัดห้า ครบเลยอ่ะมามาให้หมด
นี่มันกดไปสามสิบเอง
อืม
เหลือต้อง
เฮ้อเฮ้อ
เอออะไรอ่ะ
สามสิบ
ห้าสิบแล้ว
จริงเหรอ
สามสิบ
อืมก็เลยบอกว่ากดอีกไม่เกินสองสามครั้งอ่ะมึงก็ได้แล้วเฮ้ยแต่เฮ้ยแต่ง่วงแต่ง่วง
เท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
เขียวเขียวไอ้เหี้ยม่วงเหี้ยอะไรอ่ะ เขามองมือแล้วเขามองอยู่ทำไมข้าไม่มีหอก
<laughs>
เขามองอยู่ทำไมข้าไม่มีหอก
งอแงเก่งอ่ะเหี้ยไม่เคยเปิดเลย
ทำไมข้าไม่มีหอกหลับตาแล้วเนี่ย
เออ ทำไมต้องทำหน้าเศร้าอ่ะโชว์
แลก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 ได้แลกได้เดือนใหม่แล้วมันแลกได้เออแลกเอาแลกเอา
กูแลกไปหมดแล้วเอาอันนี้
มึงมีสี่สิบสามกูตีได้
ฮะ
มามึงก็แลกไปสิ เอออันนั้นแหละแปดเมตรอะแลกไปเลยแล้วแล้วมึงไปดู
สามร้อยยี่สิบเอ้ยสามพันสองไม่เกินนั้นเหลือแน่นอน
สามพันสองเหรอ
อืม
สามพันสองไม่เกินนั้นเหลือแน่นอนแต่ถ้าเกินอ่ะ
อ่ะ
ถ้าเกินเหรอ
กูให้สามเก้า
ก็อีกสามร้อยยี่สิบ สามเก้าด้วย
เออ กดเลขไม่สวยไง ไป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 กดเลย มันจะมาอยู่แล้วไอ้เหี้ย
up skill ไหมพี่งั้น up skill โชว์หน่อยไหมเอาเลิกเอาชัย
เดี๋ยวมึงจะกดไปทำไมหมดเลยวะมึงมีอยู่มึงมีอยู่แปดมึงก็แม่งได้ให้มันสิบดิ
มีอยู่แปดใช่ตอนนี้มีอยู่แปดกดหมดเลยเหรอ
ฮะ
ก็เอาให้มันได้ยี่สิบดิยี่สิบ
สิบสองไหมสิบสองกดสองทีอะไรเงี้ยยิ้มไป
สิบสองสิบสอง เลขสวยหวยออก
เออเนี่ยวันเกิดวินไปเลย
ได้แน่นอนเชื่อกู
อย่ากดผิดตู้เลยกัน กูเตือนแล้วนะ กดผิดตู้ดีก็มียาวอ่ะ
โลกอ่ะอ๋อนานี้
เฮ้ยยังไม่ได้ไปลองจงลี่เลยว่ะจงลี่มันปรับใหม่แล้วนี่ใช่ไหมหนึ่งจุดห้ากูรู้
วิน อัพไม่ได้ <laughs> ติดเตาเฮ้ย
กูรู้
เอาหอกมาก่อนจะได้มีหอกไปตีเต่าไง
มีหอกยีเต่ามักหนึ่งเอาดาบมาเลยสัตว์ได้เป็นเน็ตได้ตีแน่นอน
โมเคนโมเคน เต่านี่ดาวเลยถึงจะนอน
ไอ้เหี้ยเป็นเน็ตไม่ต้องใช้ก็ตีเต่าตายอยู่แล้ว service กูหน่อย ขอแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเห็นฟันฝั่งนั้น <laughs> ข้างๆแบบนี้ดีกว่า
เจ็ดแม่ถ้าใส่
ใส่หน้ากากเฉยๆไหมล่ะแบบไม่ถอดอ่ะ
ถ้าใส่หน้ากากมันบินเลย ดีที่มันใส่หน้ากาก
อ่ะไม่ถอด ลองไปไม่ถอด เขาไม่ถอด
ไม่ถอด หอกของข้า
ไอ้เหี้ย
อย่างดื้อดึง เฮ้ยทีเดียว
จริงๆมันไม่ใช่
ที่นี่มันที่
ก็ได้แล้ว
ที่มึงเนี่ยมึงยืนเหยียบเหยียบอยู่สถานที่ที่เรียกว่ามอนสแตน
ของโซล่าไอ้ เฮ้ย
ทีเดียวก็ได้แล้ว
ไม่เนาะ
มึงกดได้ เลทได้เหี้ย มึงกดที่ไหนก็ได้แล้วตอนเนี้ย
ไม่กดที่ไหนก็ได้แต่มันห้าสิบห้าสิบด้วย
ยืนตรงเต่าไงไปหาเต่าอีกรอบได้หอกตีเลย ใกล้ถึงกด E แหมเห็นไหมไม่ปล่อยตัวแหมเห็นไหม
ไม่เชื่อ เจอ
no damage <laughs>
โตเห็นเต่านั่นไหมงั้นเอาหอกมาตีเต่านั่น
ถ้ายืนน่าสงสารมากน่าจะเก่งขาน่าดู
<laughs>
<laughs> ถ้ายืนดูเก่ง
เก่งเหรอ
ลื่นลื่น
เฮ้ยตรงนั้นแสงมันสองอ่ะแสงมันสอง <laughs> แสงมันสองอ่ะ
แสงพันสอง
แสงมันสองอ่ะโจ
อ้าวแสงหายไปแล้ว
ทำไมไม่มีแสงวะทำไมตัวดำวะ
เงาเงากำลังดันมึงเงาเงาแสงมึงมองเงาด้วยเงา
เงาอะไรวะ
มันเลื่อนมาหามึงแล้วนะ มึงจะ service เมื่อไหร่ ดำแล้วมืด ดำ
แสงมาแล้ว เอื้อ หยิบ
ไขว่คว้ามันเอาไว้
หยิบมันหยิบมันสิ เออ
เออ
ไม่หรอก
กูบอกแล้วมันถึงเลยไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ย
เอาได้หอกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เงินมีอะไรจะบอก
ฮะ
ตอนจงลี่กูจะเอาหอกมาอย่างนี้เลย
อย่านะ จงลี่แม่งกวนตีนไง
อ้าวด่า
โชว์ไม่กวนตีนหรอก
จง เฮ้ยดาบเขียว
<laughs>
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเมื่อกี้กูหันมาตกใจแล้วนะ
ห้า ยังไม่มา หก
โง่
หก
รักนี่เป็นไงได้ทั้งหอกทั้งโชว์
เห็นไหม เห็นไหมโอ้ย
กูไม่เคยหลุดเลท
นี่
<laughs>
เนี่ยขิงแล้วด้วยอีดอก แม่งเอ้ย
ชอบจังเลย
นี่ได้รับอีกอันหนึ่ง
แต่กว่าจะเปิดได้ลังเลยิบหาย กูไม่เคยหลุดเลย
<laughs> ลีลาเก่ง
มาไม่หลุดปุ๊บเจ๊กตลอดไอ้ดอกเอ้ย
นี่เป็นไง เข้าคว้ามาแล้วเขียวๆเมื่อกี้
เอาใส่เลยอัพเลยตีเลยด้วยดูโชว์
เดี๋ยวเดี๋ยว พอไหมเนี่ยของเขิงตังตึงแต่อะไรเอาไปเนี่ย
อ่า สามหรือสี่นี่แหละ
สามโอเคแป๊บเดียวก็เต็มเฮ้ยด้านตีไปเท่าไหร่
เจอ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 
เออป๊าไม่ต้องห่วงวินพูดให้เลยว่าโชว์ถ้าป๊าไม่ปลดนะ
โอ้ย
ป๊าแทงสองทีแทงสองทีเกินครึ่งแล้ว ไม่รวม skill ตัวละครอื่นในทีม
โอ้
สองทีมันยังไม่ไม่ถึงครึ่ง
แต่พี่ชายที่โดน
ไม่ป๊า
ขโมยของไป
โชว์ป๊าโชว์พี่เงินไม่ได้อัพ skill อะไรเลย อาติแฟกไม่ได้อัพ
เชอะเชอะ
ป๊าอย่าลืมคิดตรงส่วนนี้ด้วย
เออแป๊บเดียวแค่นั้นก็ไม่ต้องซีเรียส
ใช่วินเลยบอกไม่ต้อง
เออ
สองหรือสามทีก็ไม่
เขาแข็งแกร่งเหลือเกิน no
ระเบิด
ปลดหก
เออ
ไอ้พวกเรื่อง skill ปลดหรืออะไรอ่ะเดี๋ยวอธิบายอีกทีแต่ว่าคือ วินไปตรวจสอบไปดูข้อมูลหมดแล้วว่ามันเป็นยังไงถึงกูจะไม่ได้เล่นแต่พี่กูเล่น
สบายใจแล้วเนาะ
โอเค
ตายแล้วตายให้ดูด้วยอะ กลับไปที่จุดเริ่มต้น
น้องขวัญบอกว่าปลาได้แล้วสามสิบโลสามสิบโลนับจากศูนย์เพราะเพิ่งได้โมนามา มีแค่
ขิงด้วย
พี่เงินถ้าน้องขวัญบอกว่าจะไปตีเต่าไม่ต้องไปช่วย <laughs> โอ้ใช่
ไม่น่าช่วยเลย
เออใช่ไหมไม่น่าไปช่วยเลย
มันใช้กี่อันอัพวะ
สองอัน
ไอ้เหี้ยอัพแล้ว น้องขวัญนำกูไปแล้ว <laughs> ดูหน้าฉันนะ ฉันจะไม่ไปช่วยใครลง ลงกันเองถ้าโชว์กูไม่เก้าสิบกูไม่ช่วยใครลง เจ้าภาพเก่าปิดแล้วครับ
รอก่อนรอรอรอโชว์ดึงหน้า <coughs> โบเคนโบเคนไม่ใช่
เกลียดเสียงมากเลย
เสียงโบเคนแบบโชว์ไงเสียงโชว์ต้องแบบเสียงหล่อๆไม่ใช่เหรอเมื่อไหร่อ่ะเมื่อไหร่อ่ะเมื่อไหร่จะเก๊กอ่ะ
ทำไมโชว์ไม่พูดเลยปะ
คือเรามีสิทธิ์พูดกันต่อไปเรื่อยๆเว้ยแต่ถ้าโชว์เขาเก๊กเมื่อไหร่เขาดึงหน้ากากมาใส่เขากระตุกหน้าเมื่อไหร่กดเลยพี่เงิน
สะบัดสะบัดช่อ
อ่าอ่ากดหยุดอัดทันที ฮึ ตัดคลิปโอเคพร้อมแล้วนี่อดีตจากทางบ้านนะครับอดีตทางบ้านเช่นเดิมใครบ้านเขาอยู่ที่นี่เหรอกดหนึ่งด้วย
อันนี้เท่าไหร่แล้วอะหรือว่ายังไม่เคยเปิดเลย
ปาเสียงจงลี่เข้า
กูว่าเสียงใครวะเสียงใครพูดอยู่
ไม่ทันตั้งตัวเขากดแบบไม่ลังเลไม่มีวิธีการเลยทั้งนั้นแต่เขาก็เดินหาที่อยู่เฮ้ยโหมาเร็วมากเลยอ่ะพี่เงินเฮ้ยโหเฮ้ยมาตัวแรก
มาตัวแรกว่ะ อีกตัวป่ะ
เฮ้ยมาอีกตัวจริงด้วย
เฮ้ย ตัวที่สองว่ะ อีกตัวป่ะ
เฮ้ยตัวที่สามว่ะ
อีตัวที่สามว่ะเอาอีกตัวป่ะ อ๋ออ๋อพอแล้วเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
อี
ชนตัว
อีดากอีดาก
สิบตัวแรก
ปลดแล้วตาม
อีดากกูลดระดับคุณอเลสจาก
ตามตั้งใจเลย
จาก tier สองเป็นในนี่ได้ปะ tier หนึ่งกูนับว่ากูเฮียปะ
นี่ไงกูเลยอยากปลดหนึ่งปลดแล้วไม่ต้องรอพี่ปลดเห็นไหมพี่ไม่ปลดหรอก
ผมมีอะไรจะคุยอีกคุณนะวันนี้ผมไม่เปิดไมค์คุณอเลส
โอ้โห ดูสิ
เฮีย
ไม่ต้องทำอะไรเหี้ยอะไรแล้วพี่
ด้วยแคปจอด้วยจะขิงแล้วดิไม่ต้องไง
หัวเราะอยู่แล้วสิดูนะ
มีความสุข
เอาหอกมาเลย
มีความสุขอีดอกมีความสุข
มาสองตัวขนาดนี้หอกต้องมาแล้ว
ฮะหนึ่งที่อ๋อยังยังยัง
ก็นี้
เอาเอาทำลังเลเปลี่ยนตัวด้วยเด้อเอาหนิมกวงถอยไปเลยเหรอ
อัพแล้วมันต้องอัพแล้ว
มองหน้าด้วยรอเก๊กด้วยดอก
ไหนไหนพรุ่งนี้พรุ่งนี้
ทำอะไรก็ผิดแล้วตอนนี้โอ้ย
อีเดอร์
ฟังคำปานนะ
โอ้โหโอ้โห
อย่างเท่เด้อ
ไม่ได้หรอก มาเล่นกูจะดวงทั้งหมดไปกับการได้โชว์สองตัวตลอดละ มีเท่าไหร่ก็ใส่ไป
บาบาร่าอิคุโยป่ะ
เขาเรียกว่า
โอเคนะโอเค
ดำน้ำซะด้วย เอาวะ
เอาแรก
แลกว่ะมันต้องแลกว่ะ ไปว่ะไปนี่ไปไปนั่นแหละเอาให้หมดเออนั่นแหละ
หมดตัวกันไปเลย
เสียดาย ในเมื่อเราแบบเราคุ้มแล้ว อย่าไปเสียดาย
จริงเหรอวะ
คุ้มแล้วได้กดหนึ่งวันเนี่ยคุ้มแล้ว
เฮ้ย
โอ้โหนึกว่ามามาตั้งแต่อันแรกเลย
กดได้หอกสามเล่มมีแต่กูอันเฟนทันที
โอ้โหขัด ขัดรัวๆเนี่ยเขาแจกอีกลูกเนี่ยเขาแจก
โอ้โห
เป็นไง
เอาทุกอย่างเลยใช่ไหม
พวกเราคุณอเลส
ตรงปกว่ะ
จับมือไปกับพี่เลย
โอ้ยคุณนะ
อีกอันไหมขัด เหมือนแบบเข้าตามกันมา นี่สิที่เขาเรียกว่าเข้าตามกันมา เปิดมาติดติด
ไม่ต้องกดอัพหรอก ผมรู้ว่าคุณไม่มี ไข่เต่าอ่ะ
<laughs>